แย่งทำประโยชน์ในที่ป่าสงวนถามว่าจะฟ้องได้ไหมใครมีสิทธิดีกว่ากัน ก็ปัจจุบันนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่าป่าเสื่อมโทรมเริ่มมากขึ้นนะฮะทีนี้คนก็เริ่มมีการเข้าไปจับจองทำประโยชน์เข้าไปปลูกพืชทำสวนโดยหวังว่าวันหนึ่งทางราชการจะมีการออกเป็นกฤษฎีกาประกาศเป็นเขตนิคมแล้วก็ออกนคหนึ่งนคสามให้นะฮะตามพรบ เพื่อการครองชีพหรือกรณีว่าจะออกเป็น พระกฤษฎีกาประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดินก็อาจจะได้สิทธิ์โดยเป็นสปกนะฮะจึงเกิดมีการเข้าไปจับจองมีการเข้าไปแย่งกันทำประโยชน์ นะทีนี้ปัญหาจึงเกิดขึ้นว่าเมื่อประชาชนไปแย่งกันนะฮะต่างอ้างสิทธิ์ว่าฉันจองฉันทำนะเกิดการต่อสู้กันว่าเฮ้ยที่ตรงนี้มันเป็นป่าสงวนนะใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำประโยชน์มันเป็นของรัฐเป็นของหลวงเกิดการต่อสู้แย่งชิงฟ้องร้องกันมาซึ่งในหลักของกฎหมายจริงอยู่นะฮะตามพระราชบัญญัติป่าสงวนนะฮะห้ามมิให้ประชาชนเข้าไปจับจองหรือครอบครองที่ซึ่งเป็นเขตป่าสงวน แต่นั่นหมายถึงว่าเป็นการที่ห้ามไม่ให้ประชาชนยกขึ้นต่อสู้พระราชบัญญัตินี้ ป้องกันที่ไม่ให้ราษฎรไปต่อสู้กับรัฐอ้างสิทธิครอบครองหรือแย่งชิงกับทางรัฐ แต่ในส่วนของทางเอกชนด้วยกันนะฮะตรงนี้เขาไม่ได้ห้ามว่าการที่คุณเข้าไปครอบครองในเขตป่าสงวนหรือในเขตที่ที่เขาห้ามในเขตที่อุทยานเหล่านี้ เขาไม่ได้กำหนดโดยตรงว่าประชาชนที่เข้าไปแย่งกันอยู่แย่งกันครอบครองตรงนี้ว่าคุณจะไม่สามารถกล่าวอ้างต่อกันได้ กฎหมายให้สิทธิ์นะฮะในการที่ราษฎรจะต่อสู้กันเองว่าใครมีสิทธิดีกว่ากันนั่นก็คือสามารถที่จะยื่นฟ้องร้องไปยังศาลได้ว่าใครมีสิทธิดีกว่ากันคนที่ไปจองกับคนที่ไปครอบครองทำประโยชน์ตรงนี้ต้องไปพิสูจน์กันนะว่าใครเป็นผู้จับจองครอบครองและทำประโยชน์มาก่อนกันซึ่งในเรื่องนี้ก็มีแนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกานะฮะได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ในเรื่องนี้ ตามในฎีกานะฮะที่ เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ทับสองห้าสามเก้า นะครับซึ่งได้กำหนดไว้นะฮะว่าตามพรบป่าสงวนสองห้าศูนย์เจ็ดมาตราสิบสี่ที่ห้ามไม่ให้บุคคลใดยึดถือหรือครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติเป็นเพียงบทบัญญัติบทบัญญัติที่ใช้บังคับระหว่างรัฐกับราษฎรนะครับเป็นผลให้ราษฎรที่เข้ายึดถือครอบครองที่ดินไม่ได้สิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายทั้งไม่อาจอ้างสิทธิใดๆยันต่อรัฐได้แต่ในในระหว่างราษฎรกับผู้ที่ครอบครองทำประโยชน์อยู่ก่อนย่อมมีสิทธิที่จะไม่ถูกรบกวนโดยบุคคลอื่น ดังนั้นหากโจทก์เป็นฝ่ายครอบครองใช้ประโยชน์ในที่ดินพิพาทอยู่ก่อนแล้วจำเลยบุกรุกไปครอบครองโจทก์ย่อมมีอำนาจที่จะฟ้องเพื่อปลดเปลื้องการรบกวนการครอบครองได้ทั้งนี้ตามในฎีกาที่ เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ทับสองห้าสามเก้า นั่นก็คือศาลมองว่าถ้ากรณีว่าคุณเข้าไปจับจองและครอบครองอยู่ก่อนแล้วมีบุคคลซึ่งไปแย่งไป พยายามที่จะแย่งชิงตรงนี้จริงอยู่แม้ที่ดินจะไม่สามารถอ้างกับรัฐกับหลวงได้แต่ในระหว่างราษฎรด้วยกันคุณฟ้องขับไล่ออกไปได้ทันทีดังนั้นต่อไปดูให้ดีนะฮะที่จะเข้าไปจับจองที่ในเขตป่าสงวนเพื่อรอวันเวลาที่อาจจะได้นิคมหรืออาจจะได้สปก.ตรงนี้ถ้าเป็นเขตที่ราษฎรแย่งชิงกันเองฟ้องได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระวังเลยว่าการไปแย่งชิงหรือบุกรุกในเขตป่าสงวนอาจจะมีความผิดฐานบุกรุกได้เหมือนกันตรงนี้ดูกันอีกทีหนึ่ง